สวัสดีครับ พบกับ Dante จาก Davil May Cry ไฟว์ ผลงานของ Asmus toys นะครับ เป็น Action Figure ชุดผ้า คราวที่แล้วรีวิวนีโรไปแล้ว ตัวนี้นะครับ นีโรที่อยู่ข้างๆ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Dante กัน ซึ่งตัว Dante ตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย เป็นในเวอร์ชั่นของ Luxury Edition นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากกล่องธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแตกต่างจากกล่องธรรมดายังไงนะครับ คราวนี้มาดูที่รายละเอียดของตัว Dante ตัวนี้ก่อน คราวนี้เรามาดู detail ของตัว Dante ตัวนี้กันนะครับ ใบหน้าปั้นได้หล่อเหลาเหมือนในเกมเลยนะครับ ทำให้ผมนึกไปถึงนักฟุตบอลเดวิด เดวิดเบคแฮมหรือว่าดาราที่แสดง Pirates of the Caribbean นะครับ Orlando Bloom น่าจะอาจจะมีต้นแบบมาจากดาราแล้วก็นักบอลทั้งสองคนนั่นก็ก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ปั้นออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ถ้าเท่าที่เห็นนะครับมีงานของค่ายอื่นอยู่ด้วยสำหรับ Devil May Cry ไฟว์ นะครับ แต่เท่าที่ดูแล้ว ผมยังรู้สึกว่างานของ Asmus toys เนี่ยยังค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่กินขาดกว่างานของค่ายอื่น ลองลงมาดูที่ detail ของเสื้อโค้ทนะครับ เป็นเสื้อโค้ทยาวนะครับ เป็น long coat ยาว สีออกค่อนข้างแดงน้ำตาลนะครับ เป็นหนังเทียม อันนี้น่ากลัว น่ากลัวมากๆสำหรับอากาศบ้านเรา เพราะว่า เออมันจะอยู่ได้ไม่นานนะสินะครับ มันจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ก็ต้องทำใจนะครับ ถ้าซื้อตัวนี้มา หรือว่าซื้อตัว figure ตัวใด ก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุเป็นหนังเทียมเนี่ยต้องทำใจแน่นอนนะครับ กางเกงก็เหมือนกัน กางเกงของ Dante ตัวนี้ก็เป็นหนังเทียมนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ คาดว่ามันก็น่าจะมีอายุงานการใช้งานของมัน อาจจะอยู่ได้ไม่ อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็ต้องทำใจนะครับ เตรียมหาร้านตัดใหม่ไว้ได้เลย เข็มขัดรายละเอียดสวยงาม ใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดจริงๆนะครับ เสื้อข้างในเป็นเสื้อเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า นะครับ ดีเทล ของชุดตัดออกมาได้ปราณีต เหมือนในเกม ทุกอย่าง มีตัวโลโก้ที่เป็นกะโหลกด้านหลังด้วยนะครับ รายละเอียดของชุดด้านหลัง ตรงรองเท้าบูทเนี่ย ตรงนี้จะเป็นยาง เป็นเหมือนยางกึ่งๆผสมกับพลาสติก พี วี ซี นะครับ ตัวฐานก็มาเหมือนกับตัวของเนโรก็ ก็คือจะเป็นฐานที่เหมือนปริ้นมาเป็นลายอิฐ ไม่ได้เป็นนูนสามมิตินะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีลวดลายฉลุ เหมือนลวดลายปั้นนะ ปั้นนะนะครับ ตรงรองเท้าบูททำออกมาได้ดีทีเดียว จัดว่าเป็น figure ที่สวยครับ มือตรงนี้ก็เป็นยางนะครับ ให้ดูใบหน้าของ Dante อีกทีหนึ่ง สวยจริงๆนะครับ ถ้าเทียบกับนีโร ผมก็จะมองว่าหน้าของ Dante ก็ยังปั้นได้สวยและเหมือนคนมากกว่านีโร นีโรจะออกไปทางหุ่นยนต์หุ่นยนต์นิดนึงนะครับ ตัวดาบ Rebellion เป็นพลาสติกยาวนะครับ detail ก็ทำออกมาได้ตรงตามในเกม แต่สิ่งที่ต้องกลัวหักก็คือตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงจุดต่อไปแล้วกันนะครับ อย่างที่เราเห็นรายละเอียดของตัว Dante ตัวนี้ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกล่องที่เรียกว่าเป็น Luxury Edition กันว่าข้างในของกล่องตัวนี้ของ Luxury Edition เนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง ให้ดูความหนาของกล่อง Luxury เอ่อ Luxury Edition ก่อนนะครับ มันจะเป็นกล่องหนาๆอย่างนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันธรรมดาเนี่ยเขาจะให้มาแค่กล่องเดียว แต่ว่า Luxury Edition เนี่ยเขาจะมีเหมือนตัวอาวุธอื่นๆแถมมาให้กับตัว Dante ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องข้างในออกมาดูว่า Luxury Edition จะมีอะไรแถมมาให้เราบ้าง ก็แกะกล่องข้างในออกมาแล้วนะครับสำหรับ กล่องน้ำตาลเมื่อกี้เนี่ย ที่เขียนว่า Luxury Edition ข้างในก็จะบรรจุไปด้วยกล่องนี้นะครับ ซึ่งบรรจุตัว Dante ตัวนี้มา แล้วก็จะเป็นดาบ Rebellion ตัวนี้มาให้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมือ เป็นมือต่างๆที่แถมมาให้นะครับ ส่วนอีกกล่องนึงเนี่ย ถ้าเป็นอันนี้คือ Luxury Edition จริงๆนะครับ จะมีกล่องตัวนี้มาให้ เป็นกล่องที่ข้างในเนี่ยจะเก็บอาวุธในเกมอื่นๆที่แถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู เปิดออกมาแล้วก็จะมีอาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับ มีดาบ Evil Sword of Sparda แล้วก็มีเกราะนะครับ ที่เป็นเกราะบาล็อก ที่เห็นไหมครับ ที่ที่อยู่ในเกมที่ Dante ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออกมาแล้วก็เอามาวางให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ เราก็มาดูในถาดของ Luxury Edition กันนะครับ ก็จะเป็นชุดเกราะบาล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กตัวนี้ แม่เหล็กสองตัวตัวนี้ ซึ่งผมดูตามคู่มือแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาแม่เหล็กสองตัวเนี่ยนะครับ สอดเข้าไว้ในโค้ดของ Dante ตรงนี้ แล้วเราค่อยติดชุดเกราะตัวนี้ลงไป ซึ่งสอดได้ค่อนข้างยากครับ ทำได้ค่อนข้างยาก แล้วก็ดูแล้วไม่น่าเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนปลอกแขนตัวนี้ ปลอกแขนตัวนี้ก็จะต้องถอดมือออกมาแล้วก็สวมเข้าไป ซึ่งไอตัวเหลี่ยมตัวคมพวกนี้เป็นอันตรายต่อชุดหนังตรงนี้มากนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่ขอใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับมือ เราก็ต้องถอดมือของ Dante ตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ใส่มือใหม่เข้าไป เท้าก็เหมือนกัน เราก็ต้องถอดลองถอดออกมาทั้งเท้าแล้วก็ใส่เท้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งข้อเสียของตัว Dante ตัวเนี้ยของงานของ Asmus Toys ตัวเนี้ยคือการที่ค่อนข้างจะประกอบยากนะครับ ค่อนข้างที่จะเอาตัวอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้มาเล่นด้วยเนี่ยค่อนข้างยาก ดาบ Evil Sword of Sparda นะครับ ตัวนี้สวยดีเทลเนียบเลย ในเกมดีไซน์มายังไงก็ detail ก็เอามาอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามาเปลี่ยนใส่กับ Dante ตัวนี้เนี่ย น้ำหนักมันเยอะครับ มันทำให้ข้อต่อร้าวแน่นอน เนี่ยผมหยิบแล้วผมยังรู้สึกว่าน้ำหนักมันมันมากด้วยความที่มันเป็นพลาสติกตันนะครับ แต่ว่า detail ต่างๆเนี่ยสวยนะครับ ลองดู detail ได้ พวกตัวเนื้อเยื่อต่างๆที่มาเกาะที่ดาบตัวกระดูก ตัวเส้นเอ็นต่างๆนะครับ สวยแต่ว่าน้ำหนักเยอะมาก ฉะนั้นเวลาที่ผมตั้งโชว์เนี่ยผมก็เลยใช้แค่ตัว Rebellion ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าจะ ใช้ไอ้ตัวดาบตัวนี้ Evil Sword of Sparda เนี่ย มันอาจจะทำให้ข้อมือตรงนี้นะครับ ข้อมือตรงนี้พอยืนไว้นานๆเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะมันอาจจะหลวม มันอาจจะร้าว เพราะน้ำหนักที่มันเยอะ มันจะถ่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องตรงนี้กันนะครับ ว่าในกล่องตัวนี้มีอะไรบ้าง คราวนี้เราก็มาดูกล่องตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ย ที่ไม่ใช่ Luxury Edition เนี่ย เขาจะมีกล่องนี้มาให้กล่องเดียวครับ ก็ดูข้างในว่าจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวเบ้าที่ใส่ตัว Dante ตัวนี้มา แล้วก็อย่างที่ผมบอกมีมือมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นดาบ ดาบ Evil Sword Dante นะครับ ตัวนี้ ดาบที่ตอนที่ Rebellion หักเนี่ย Dante ก็จะใช้ดาบตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ ว่าข้างในดาบ Evil Sword Dante จะเป็นยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ กล่องที่บรรจุตัวของ Dante มาในตอนแรกนะครับ ก็คือจะมีตัว Dante นอนอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เปิดกล่องมาเนี่ยนะครับ เบ้า ตรงนี้เป็นเบ้า Dante ตัว Dante ก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้ผมเอาออกมาแล้ว ตรงนี้ก็คือที่ไว้ดาบ เอ่อ Rebellion นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปืน ปืนคู่ของ Dante นะครับ Ivory กับ Ebony นะครับ detail สุดจริงๆครับ ก็จะ magazine เนี่ยจะจะไม่สามารถถอยได้เหมือนของ Hot Toys นะครับ ของ Hot Toys บางทีตรงลูกเล่นของตัว magazine เนี่ยจะจะถอยมาจะ ถอยมาได้ตรง อ่าไม่ใช่ magazine ครับโทษทีครับตรงตรงเนี้ยตรงปืนตรงเนี้ยจะจะจะถอยมาได้แล้วก็ตรง magazine เนี่ยของ Hot Toys จะถอดมาได้แต่อันนี้ เหมือนว่าจะถอดมาไม่ได้นะครับ โบนี่นะครับ ก็จะเป็น detail ตามนี้ มีจอยข้อต่อมาให้สองจอยเป็น spare joint สำหรับถ้าเกิดสมมุติว่าข้อต่อตรง แขนเนี่ยมันหักเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวนี้ครับ ไฮไลท์ของกล่องนี้อีกเหมือนกันก็คือ ดาบ Evil Sword Dante นะครับ มี จุดที่เสียวหักเยอะมากนะครับ <laughs> ตรงนี้ นะครับ ตรงเนี้ย ตรงแง่งแง่งตรงเนี้ยรู้สึกผมรู้สึกว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเป็น บอบบางเหลือเกิน มันเรียวเล็กแล้วมันก็ กับน้ำหนักของด้ามดาบเนี่ย โอ้เสียวหักจริงๆครับ มัน ถ้าเอาไว้นานๆเนี่ย ในห้องร้อนๆเนี่ยมันตรงเนี้ยมันน่าจะไปก่อน นะครับ แต่ว่าก็ทำออกมาได้ สวยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฝังแกนเหล็กไว้ข้างในหรือเปล่า แต่ คิดว่าไม่น่า นะครับ ก็เวลาเล่นก็ระวังแล้วกันนะครับ มันมีจุดที่ เปราะบางและอาจจะหักได้ค่อนข้างเยอะอย่างตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ มือก็มีมาให้สี่ ข้าง เอ่อโทษทีครับสองคู่ นะครับ ประมาณนี้สำหรับกล่องนี้นะครับ ครับก็สำหรับตัว Dante งานของ Asmus toys จาก Davil May Cry ห้า นะครับ หรือว่า Devil เอ่อหรือว่า Davil May Cry ห้า นะครับ ส่วนตัวแล้วตัวงานสวย Perfect สำหรับการเก็บสะสม แต่ถ้าเรื่องของการเล่นการขยับเนี่ย ผมยังมองว่า ถ้าไม่เสียดาย สิ่งที่เกิดขึ้น เอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นตามมาเนี่ย ก็ ก็น่า ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมรู้สึกว่าเวลาที่เราไปขยับมันเล่นอะไรต่อมีอะไรมันมากๆเนี่ย ตัวเนี้ย สำหรับสองตัวเนี้ย ผมมองว่านีโรเนี่ยจะขยับเล่นได้ค่อนข้าง มันกว่าของตัว Dante นะครับ เพราะตัว Dante มีหลายอย่างเลยที่ น่าเป็นห่วงก็คือถ้าขยับแล้ว ตรงข้อต่อตรงเข่าเนี่ย อ่ะ อย่างจุดขยับนะครับ ผมจะลองขยับให้ดู เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็ขึ้นได้ประมาณนี้ นะครับ ขึ้นได้ประมาณนี้ พอชุดมันก็จะรั้งตึง ขา ขาก็งอได้ประมาณนี้นะครับ ช่วงขา ก็บิดไม่ได้แล้วนะครับ คือด้วยความรั้งตึงของตัว ตัว หนังเทียมเนี่ย มันทำให้เราค่อนข้างขยับค่อนข้างยากนะครับ สำหรับความสวยงามผมให้ แปดเต็มสิบ ให้ บี บวกเลยนะครับ แต่ถ้า เรื่องการเล่นการขยับมันเนี่ยผมให้แค่ ซี บวกนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับผมเป็นสายสะสมผมไม่มายเรื่อง เอ่อ ผมไม่แคร์เรื่อง เรื่องของ จะมาขยับเล่นจะอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่ถ้าในแง่ของ ของความสวยงาม ผมให้ บี บวก คือเก็บได้นะครับ ในราคาที่ มันไม่ โดดไปขนาดถึง Hot Toys นะครับ ฉะนั้น ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ